สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม วันนี้เอานาฬิกาคุณผู้หญิงที่เป็นคอลเลกชันวาเลนไทน์มาให้ดูกันนะครับผม ตัวนี้เป็นคอลเลกชันวาเลนไทน์นะครับ จะได้เป็นกล่องรุ่นพิเศษเป็นแบบดีไซน์เฉพาะของตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นนาฬิกาของคุณผู้หญิงสายเหล็กสีดำนะครับ ที่หน้าปัดจะมีพลอยรูปหัวใจด้วย เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่หยิบให้ดูใกล้ๆนะครับ นะฮะ ขนาดไม่เล็กนะครับ ขนาดนี้ประมาณ boy size ก็คือประมาณตัวเรือนถึงตัวเรือนเนี่ยไม่รวมมายมที่3เซนครึ่งเลยนะครับ คือไม่เล็กแล้วนะครับ กระจกนี่ก็3เซนเข้าไปเลยครับ เพราะนั้นเหมาะสำหรับคนผู้หญิงที่แบบชอบนาฬิกาเรือนใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ดูบนหน้าปัด ตรงเข็มนี่จะเป็นสี pink gold นะครับ แล้วตรงหลักเวลาก็เป็นสี pink gold ตรงนี้มันเหมือนจะเป็น ไม่เชิงเรียกว่าพลอย พี่ว่ามันเหมือนมันใส่อะไรเข้าไปสักอย่างมันดูวิ่ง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 อ่ะ เรียกพลอยได้ไหมก็ไม่รู้นะ มันไม่ได้เขียนไว้อะมันดูวิ่งวิ่งเงาเงาอะนะฮะตรงเลข 12นาฬิกานะครับผม เป็นนาฬิกาใช้ถ่านทั่วๆไปเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะครับเป็นของใหม่ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเดินแล้วฮะ ถ่านก็หมดก็เปลี่ยนถ่านได้ตามร้านทั่วไปนะครับเนี่ยเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์เดี๋ยวกล่องเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับสายเป็นแบบเขาเรียกว่าสายคล้องแบบอย่างนี้นะครับคือเวลาใช้ต้องเรียกสายเกี่ยวเรียกสายเกี่ยวนะต้องเกี่ยวสายเวลาจะใช้ก็คือเราต้องเกี่ยวสายแบบนี้นะเนี่ยครับให้มันเป็นวงนะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวดูบนมือพี่นิดนึงนะครับมือพี่ค่อนข้างเล็กมือพี่จะเท่ามือผู้หญิงเลยล่ะครับ เนี่ยมือก็ประมาณถ้าอยู่บนมือก็จะประมาณนี้ถ้าซื้อเป็นของฝากให้คุณผู้หญิงแบบพิเศษนิดนึงแบบได้กล่องคอลเลคชันพิเศษดูตัวนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยเป็นสีดำทั้งเรือนเลยนะครับหน้าปัดก็สีดำนะครับผม กันน้ำระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้านะครับแต่อย่าไปดำน้ำลึกนะครับไม่ใช่นาฬิกาดำน้ำนะครับผม กล่องเนี่ยก็จะเป็นพิเศษนิดนึง นะเขียน Happy Valentine นะครับเป็นคอลเลคชันพิเศษเปิดมาก็จะมีเนี่ยมีเขียนไว้ด้วยสำหรับคนพิเศษนิดนึงเขาจะได้กล่องตัวนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีปลอกหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวหลบกล่องนิดนึง โอเคเดี๋ยวดูหลายมุมก่อนนะ เนี่ยขอบก็เป็นสีดำนะครับหัวสายสีดำเนาะ โอเคครับยังไงสนใจยังไงนะครับรบกวนทักในไลน์ข้างบนนะครับหรือเบอร์โทรนะครับแอดจากเบอร์โทรก็ได้ทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาแล้วกันนะครับผมจะให้คำแนะนำได้นะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันรอบต่อไป 2 ทุ่มนะครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับผม